ครับผมครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ พี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับมาชมบรรยากาศ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับสังเกตต้นม่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็นกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านี่ครับ ทีมงานก็กำลัง ถอนหญ้านะครับถอนหญ้า ถอนวัชพืชนะครับ ออกจากแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น จากสายตานะครับ เอ่อ บ่เห็นมีเข่าปน นะครับ เข่าปนเข่าดีดเข่าเด้งนะครับเพราะว่า ด้วยระนาบสายตาเดียวกันถ้ามันมีปนมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะทำการ ย่างถอนหญ้าอีกก็จะประมาณสองมือพอละครับ ครับเพราะว่า หญ้าข้างบนไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าข้างล่างอาจจะมีแน่นะครับนี่ครับหญ้าแซมๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ปัญหาเดิมๆนะครับสำหรับ หน้าดำ หญ้าบ่มีแต่ว่ามีแต่ต้นปวดเขียดนะครับนี่ครับต้นปวดเขียดกำลังถอนมานี่ครับ เท่าที่สังเกตเบิ่งจะอยู่กับห้อย เอ่อห้อยขาดห้อยเครื่อง เครื่องเครื่องคุบนะครับเครื่องปั่น นะครับจะอยู่เป็นห้อยนะครับเป็นจุด ก็เหมือนกับว่า เป็นทางโค้งทางเลี้ยวหรือว่าตอนยกนะครับนี่ครับก็จะเป็นหย่อมๆกับบ่หลายนะครับนี่ มีนี่หย่อมหนึ่งครับแล้วก็ อยู่นี่หย่อมหนึ่งก็อยู่เจ ประมาณสาม สามสี่หย่อมนะครับ ก็จะ เอ่อ บ่หลายคือแปลงล่างนะครับก็จะมีขั้นขอบนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ นะครับ เป็นต้นปวดเขียดล้วนๆนะครับ แต่แก่แล้วนะครับนี่แก่แล้วก็จำเป็นต้อง ถอนออกนะครับ สำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับเบอร์สิบแปดนะครับ นาดำหนึ่งต้นนาปีนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ก็ ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่า ปีนี้นำเมล็ดพันธุ์เขามาใหม่นะครับ เขามาเปลี่ยนจากที่เคยปลูกนะครับเคยเฮ็ดพันธุ์ไว้นะครับ นี้จะเป็นเบอร์สิบแปดนะครับ หนาตึบเลยครับนี่ ครับ นี่ครับ โอ้โหว่า เอ่อ อยู่ในกล่องในนี้จะพี่น้องจะเห็นบ่นะครับ ยังหนาเลยครับ ดำต้นเดียวนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ พอดำออกมาแล้วก็จะ หนาตึบเลยครับ อันนี้เริ่มดำ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลา เกือบสองเดือนนะครับ อีกสิบมื้อกับสองเดือน นะครับ เพราะว่าดำให้นี่ เป็นมือแรกนะครับ มือแรกแหกมาน นะครับ สำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับ ใบก็จะประมาณนี้นะครับ ความสูงตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ แปด เก้าสิบเซนนะครับบ่เกินนี่บ่ถึงเมตรนะครับ ครับบ่ถึงเมตร อย่างเก่งสุดกับประมาณเก้าสิบเซนนะครับ สำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับข้อดีคือเพิ่นบ่ล่มนะครับได้เมล็ดพันธุ์ ได้ผลผลิตหลายนะครับ ครับได้ผลผลิตหลาย แล้วก็ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ต่อยอดจากกขหกต้นเตี้ยธัญศิรินนะครับ หรือว่ากขหกต้นเตี้ยธรรมดานะครับ เป็นพัฒนาสายพันธุ์โดยกลุ่มสวทชนะครับ ครับก็เติมความหอมลงไปนะครับ ก็วิจัยอยู่จังหวัดน่านนะครับ เลยซื้อน่านหาเก้า นะครับก็คือจะมีอยู่ประมาณสองเบอร์นะครับ มีเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปด นะครับ รวมกันเป็น เอ่อกหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับบางคนอาจจะ สงสัยว่าเป็นหยังเหล็กขี่คือเป็นข้าวเหนียวนะครับ เพราะว่าปกติเหล็กขี่จะเป็นข้าวเจ้านะครับ กที่มาที่ไปของซื้อเพิ่นกับอยู่ประมาณนี้นะครับ เบอร์สิบเจ็ดและเบอร์สิบแปดนะครับ ครับสำหรับกหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ นี่ครับ ก็พาพี่น้องนะครับ เยี่ยมชมประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะครับ เกือบสองเดือนนะครับ ครับเดี๋ยวจะพามาชม ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณจัก เก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับ สำหรับเหนียวหอมวิสุทธิ์ ก็จากด้วยสายตานะครับก็ยัง ความหนาแน่นก็จะสู่ เอ่อเขาก็ข้อเตี่ยว่าได้นะครับ ด้วยสรีระด้วย รูปทรงจะต่างกันนะครับ ตัวนี้จะ ขึ้นมาสูงนะครับทรงสูง ตัวนั้นจะเป็นทรงภูมิเตี่ยนะครับ ครับสำหรับนี้ก็ ใส่เวลาอยู่สามมือครับนี่ ถอนหญ้านะครับ ถอนหญ้าถอนต้นปวดเกียรตินะครับ แล้วก็เขาดีดเขาเด้งนะครับสำหรับแปลงนี้ เขาเด้งจะอยู่ประมาณ สิบต้นนี่แหละครับ ครับสิบต้นบ่เกินนี้ครับแต่ถามว่าเอาออกบ่ต้องเอาออกนะครับเพราะว่า ต้นหนึ่งเพิ่นก็มี เอ่อ สิบกอไหมครับผมว่าผิดสิบกอ นะครับ ครับกับ ผมดำต้นละกอสินะครับก็เลยตีครับเป็นเป็นสิบต้นนะครับสิบกอนะครับกอหนึ่งก็หลายต้น ถ้าเฮาบ่เอาออกมันก็จะเป็นข้าวปนไป ต่อไปอีกสินะครับก็จำเป็นต้องเอาออกนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวหอมมิสุดนะครับสำหรับการ ถอนหญ้าแล้วก็ ถอนข้าวดีข้าวเด้งนะครับ ก็อัปเดตให้ พี่น้องรับทราบประมาณนี้นะครับ สำหรับ สองสายพันธุ์นะครับแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าว อย่างเดียวนะครับสำหรับทงนี้จะปลูกเขา ข้าวพันธุ์อย่างเดียวนะครับ เอาไว้ปันพี่ปันน้อง นะครับที่เหลือก็กินนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งทงหนึ่งนะครับจะปลูก ไว้กินเองนะครับจะมี ข้าวเหนียวหอมมิสุดแล้วก็ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับอยู่คนละอำเภออยู่คนละหม่องนะครับ ทางนั้นจะจ้างรถเพิ่นเกี่ยวให้นะครับ ทางนี้จะเอารถเจ้าของเกี่ยวเองนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้อง นักอนุรักษ์เขานะครับนักปลูกเขาไว้ส่ำนี้ก่อน นะครับขออนุญาตบาดค่ำไป ซอยทีมงานนะครับถอนหญ้าก่อนนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับแดดกำลังมาครับแต่ว่า ลมเริ่มวีวีแล้วนะครับลมเริ่มวีวีแล้วก็บ่ฮ้อนปานใด นะครับครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ